สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะรอบนี้ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเพราะว่าไอรินได้หาของสวยๆมาได้เยอะมาก ทั้งหมด เจ็ด รายการตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นพลอยหลากสีหลากสไตล์ค่ะ แล้วก็เป็นงาน modern ด้วย ที่สำคัญส่วนใหญ่จะเป็นแหวนที่มากับหน้ากว้างค่ะ เวลาใส่แล้วมันจะยาวเต็มหน้านิ้วพี่ๆดูอ่าโฟกัสใกล้ๆ หก ชิ้นเห็นไหมคะ ทั้งหมดตรงนี้นะคะไอรินพยายามคัดสรรของที่มีคุณภาพมากกว่าตามที่ท้องตลาดเขาขายกันพลอยแต่ละชนิดที่เราได้เลือกเฟ้นมานะคะ โดยมากแล้วจะเป็นพลอยที่มีความนิยมในท้องตลาดค่อนข้างสูง และชนิดของเขาก็เป็น sapphire ซะส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นสีเขียวแน่นอนก็มีแค่มรกตกับหยกนะคะ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเรียกว่าหลายๆชิ้นเป็นงานที่ส่งออก หรือไอรินก็ไม่แน่ใจนะบางทีอาจจะเป็นงานของต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ต่อไปนี้นะคะเราจะเข้ามาดูสินค้าทั้งหมดตรงนี้กันว่าจะสวยงามแค่ไหน และจะถูกใจพี่ๆมากขนาดไหนนะคะ เรามาดูกันที่รายการที่หนึ่งเลยนะคะเปิดตัวด้วยชิ้นที่มีพลอยทั้งสามชนิดสามสียอดนิยม แบบนี้นะคะพี่ๆ วงนี้จับตาดูสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นมาตรฐานงานส่งออกเลยก็ว่าได้นะคะ มีใบรับรองพลอยให้แล้วหนึ่งเล่ม เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันดูตั้งแต่เรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองเลยนะคะ ว้าว เห็นในกล้องแล้วก็ปฏิเสธความสวยของน้องเขาไม่ได้ ตั้งแต่สีเขียว สีแดง และสีน้ำเงิน สามสี สามชนิดตรงนี้นะคะ ต้องเรียนว่าเป็นตัวท็อปของแต่ละประเภทเลยนะคะ เดี๋ยวตัวใบ cer เนี่ยจะเป็นตัวแปรนะคะ ที่พี่จะเห็นว่าสเกลของตัวท็อปเป็นอย่างไรจากสีที่ระบุในใบ cer ค่ะ เรามาดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองก่อนนะคะ เราตรวจได้ เจ็ดสิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเรือนเป็นทองขาวค่ะ น้ำหนัก เจ็ดจุดห้าห้ากรัม ลักษณะการฝังก็คือชูเม็ดยอดและล้อมด้วยเพชรเม็ดกลมค่ะ ด้านก้านแหวนจะเป็นก้านบิดเอียงนะคะ เฉียงเฉียงสองฝั่งเช่นนี้เลย ประดับด้วยเพชรที่มีความขาวมากถึงน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดด้วยกัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เม็ดค่ะ ด้วยคุณภาพเพชรตรงนี้นะคะ ความสะอาดอยู่ในช่วง วี วี เอส ทั้งหมดด้วยนะคะ อีกทั้งนะคะ ปริมาณเพชรก็ค่อนข้างเยอะค่ะ เราตีกดๆไว้อยู่ที่หนึ่งกะรัตยี่สิบสตางค์ค่ะ ในส่วนของพลอยทั้งสามเม็ดตรงนี้มีน้ำหนักมากถึงสองกะรัตครึ่ง แบบดีงามสุดๆค่ะ ความยาวของแหวนวงนี้นะคะอยู่ที่ สองจุดห้า เซน ไซส์คือไซส์ ห้าสิบสาม ทำไซส์ฟรี สาม เบอร์ เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ ห้าร้อย บาทค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาไล่โฟกัสกันดูนะคะว่าพลอยสีเขียวตรงนี้เป็นอะไร สีแดงเป็นอะไร และสีน้ำเงินเป็นอะไรจากหน้าใบ cer เลย หน้าปกจะเห็นว่ามีภาพของแหวนชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ Origin เขาระบุตรงเม็ดกลางว่าเป็นเบอร์มา ก็คือพม่า อีกฝั่งหนึ่งของใบ cer ค่ะ เขียนชัดเจนว่าเป็น natural ruby measurement ของเม็ดพลอยทั้งหมดระบุไว้ชัดเจนหมดแล้วนะคะ ทั้งสามเม็ดค่ะ ในส่วนของสีนะคะ พี่ๆเห็นไหมว่าเขียนว่า vivid red วงเล็บ Pigeon Blood นี่คือเป็นสเกลที่ท็อปที่สุดและสูงที่สุดในสเกลของสีพลอยที่ สามารถนะคะระบุในใบ cer ได้สูงกว่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรแล้วนะคะ เม็ดนี้ทั้งมีความเจียระไนได้ดีนะคะ สีเข้มนะคะ ไฟกระจาย ในส่วนของคอมเมนต์เขียนชัดเจนว่าเป็นเผาเก่าและระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะในส่วนของมรกตค่ะ ว่าเป็น natural emerald vivid green นะคะ เรามาดูในกล้องอีกทีนึงนะคะ พี่ๆดูสีไปพร้อมๆกัน นี่คือ natural emerald vivid green ค่ะคำว่า vivid เนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะว่าเม็ดสีของเขาจัดจ้านนะคะ มีความคมชัด แล้วก็มีความเข้มสดของเม็ดสี สีเสมอกันทั้งก้อนค่ะ ส่วน minor หมายความว่าในเม็ดนี้มีออยอยู่ในเนื้อพลอยเท่านั้นนะคะ ไม่มีการปรับปรุงคุณภาพโดยใช้ resin หรือ treat color เลย ส่วนถิ่นกำเนิดมาจากแซมเบียค่ะ ตัวของ ruby เนี่ยทางสถาบันได้ตรวจสอบไว้แล้วนะคะ ที่แจ้งว่าเป็นทับทิมจากพม่า มาดูบรรทัดต่อไปนะคะ ที่เขียน natural sapphire วงเล็บว่า royal blue นี่คือสีน้ำเงินเข้มที่มี firing หรือการกระจายแสงแบบขั้นสุดจริงๆนะคะ เผาเก่าถิ่นกำเนิดมาจากศรีลังกา เห็นไหมคะ สาม เม็ดอยู่ที่สองกะรัตครึ่งจากหน้าใบ cer เวลาใส่แล้วงดงามเยี่ยงนี้เลย วงนี้สุดยอดแล้วนะคะ ส่งต่อราคาพิเศษนะคะ พร้อมใบรับรองพลอยอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ วงนี้งดงามมากทีเดียวค่ะ จะเห็นว่าของที่นำมาแค่ชิ้นแรกก็ว้าวแล้วนะคะ มาดูชิ้นที่สองว่ามันจะว้าวขึ้นไปอีกหรือเปล่านะคะ บอกแล้วว่าซื้อกับเราเนี่ยนอกจากได้ของดีมีคุณภาพแล้วราคายุติธรรมด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นราคา reasonable price นะมันสมเหตุสมผลนะคะอ่ารายการที่สองค่ะ รับประกันว่าชิ้นนี้ไม่เหมือนใครแน่ๆนะคะ ด้วยเทคนิคการฝังก็กินขาดแล้ว และด้วยชนิดพลอยที่นำมาประดับบนตัวเรือนแหวนวงนี้ก็ยิ่งทำให้แหวนวงนี้ดูมีมูลค่าหรือมีคุณค่ามากขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้ไอรินหมุนให้ดูรอบทิศทางก่อนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ มีการลองลายทำลายได้สวยงามมากๆ แหวนวงนี้นะคะ เป็นแหวนที่ควบรวมพลอยที่สุดยอดไว้ในชนิดของสีน้ำเงินก็คือเป็นไพลินเผาเก่าจากบ่อซีลอนประเทศศรีลังกาค่ะ ในส่วนของสีชมพูอมแดงๆตัวนี้เป็นทับทิมพม่าเผาเก่าอีกเช่นเดียวกันค่ะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่านี่มันแปะกาวพลอยไว้หรืออย่างไรนะคะ ดูแล้วไม่เห็นหนามเตยเลยพลอยจะหลุดง่ายไหมไอรินเฉลยก่อนว่าทั้งหมดที่พี่กำลังดูอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือเทคนิคการฝังที่เรียกว่าเป็นเทคนิคการฝังที่ต้องใช้ประสบการณ์ขั้นสูงสุดของช่างฝังแล้ว คือวิชาที่ติดตัวมากับช่างฝังเนี่ยเขาต้องสั่งสมมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ แน่ๆถึงจะทำเยี่ยงนี้ได้ และช่างฝังต้องมีประสบการณ์การเจียระไนพลอยควบคู่กันไปได้ด้วยนะคะ เนื่องจากการฝังประเภทนี้เขาเรียกว่าฝังเป็นการฝังไร้หนามหรือฝังกระจกนะคะ จะใช้การเจียระไนพลอยชนขอบพลอยเกาะเกี่ยวกันตามแบบนี้เลยและแน่นมากนะคะ แน่นมาก ด้านหลังจะมีตัวกรอบตัวร่องท้องของทองนะคะ เห็นไหมคะเซาะเป็นสี่เหลี่ยมทะลุเข้าไปชั้นในพี่ๆจะเห็นว่ามีสี่เหลี่ยมอยู่เห็นไหมคะ พวกนี้เป็นตัวไว้กระเปาะของตัวพลอยค่ะ เนี่ยแหละสวยงาม ฝังยากแล้วยังทำ slope ให้อีกนะคะ นี่คือชิ้นงานที่ควรค่ากับการสะสมเป็นอย่างยิ่งค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ และน้ำหนักทองมากถึง แปดจุดแปดสาม กรัมค่ะ เพชรรวมเพชรก็คืออยู่ตามขอบตรงนี้นะคะ มีด้วยกัน หกสิบสี่ เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด สตางค์ค่ะ ส่วนของไพลินทับทิมไอรินไม่สามารถตีเป็นน้ำหนักให้ได้นะคะ นับแค่ว่ามีทั้งสองรายการเนี่ยมีอยู่รายการละ สามสิบสาม เม็ดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของความยาวหน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งวัดได้ สองจุดเจ็ด เซน ไซส์แหวนคือไซส์ ห้าสิบสาม นะคะ เราบริการเพิ่มไซส์และลดไซส์ให้ฟรี สาม เบอร์ เกินจาก สาม เบอร์พี่ๆชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาทค่ะ ใส่ให้ดูแล้วสวยงามแบบนี้นะคะ มีความ slope เข้าหน้านิ้วเป็นอย่างดีนะคะ มีความสวยของสีพลอยทั้งสองชนิด และมีการเจียระไนแบบดีเยี่ยมนะคะทำให้การเล่นไฟเป็นประกายงดงามค่ะ ด้วยดีไซน์ที่ไม่ซ้ำใครทำให้วงนี้ดูมีระดับมากจริงๆนะคะ มาดูใบ cer นิดนึงค่ะ มาจากสถาบัน ไอ จี เอ บรรทัดแรกตัวบนจะเขียนว่า Natural Ruby นะคะ บรรทัดรองลงมาเขียนว่า Natural Sapphire แน่นอนค่ะทั้งสองชนิดนะคะเป็นพลอยธรรมชาติไม่ไม่ใช่พลอยปลอมพลอยเก๊ที่มาแปะอัดกาวไว้ในตัวเรือนแหวนนะคะ ในส่วนของ Color นะคะเขียนไว้ชัดเจนว่า pinkish red นะคะ แล้วก็สี blue คือสีแดงอมชมพูและสีน้ำเงินเข้มนะคะ คอมเมนต์คือเผาเก่าแล้วมาจากประเทศพม่าค่ะ เอาละค่ะ รายการนี้ส่งต่อในราคาพิเศษมากๆนะคะ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆค่ะไอรินการันตีอย่างหนึ่งว่าพี่ๆซื้อได้ถูกกว่าราคาผลิตใหม่ หรือที่วางขายตามท้องตลาดอย่างน้อยเท่าตัวค่ะน้อยที่สุดคือเท่าตัวค่ะ การันตีแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อมารายการที่สามค่ะ มาดูกันว่าจะสวยขึ้นไปอีกขนาดไหนนะคะ <laughs> ชิ้นนี้ส่วนตัวชอบมากๆเลย เออเราชอบส่วนของสีเขียวที่เป็นโทนเย็นตัดกับสีแดงที่เป็นโทนร้อนนะคะ สีเขียวตรงนี้จะเป็นมรกตแซมเบีย ส่วนของสีแดงจะเป็นทับทิมพม่า และทั้งสองชนิดค่ะ สีที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นตัวท็อปของทั้งสองประเภทเลยนะคะ มีความสวยงามมากๆจริงๆนะคะ เนื้อสะอาดกริบเลยค่ะ และด้วยดีไซน์นะคะและ sizing ของเขาเนี่ยทำให้มันดูน่าใช้งานเป็นอย่างมากค่ะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักตัวเรือน หกจุดเก้าเก้า กรัมนะคะ ประดับด้วยเพชรน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดทุกเม็ดเลย และความสะอาดอยู่ในช่วง วี วี เอส ด้วย ปริมาณเพชรคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เม็ด และน้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณหนึ่งกะรัตสามสิบ สตางค์ค่ะ พลอยทั้งสี่เม็ดนี้นะคะ แกะชั่งเรียบร้อยแล้วมีน้ำหนักมากถึงหนึ่งกะรัตเก้าสิบสี่ สตางค์ พี่ๆลองมองเข้าไปลึกๆอยู่ในเนื้อพลอยนะคะ โดยเฉพาะชนิดของมรกตค่ะ โดยธรรมชาติมรกตเนี่ยจะมีรากผักชีหรือสายแร่ของเนื้อพลอยเนี่ยค่อนข้างมาก แต่สองเม็ดนี้ถือว่าเคลียร์มากๆเลยนะคะ ส่วนของทับทิมเนี่ยสายแร่เขาเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เป็นเส้นไหมธรรมชาติสวยงาม ตัวเรือนเห็นไหมคะ ด้านหนึ่งบิดหนึ่งก้าน อีกด้านหนึ่งบิดสามก้าน เฉียงปัดขึ้นไป ความยาว สองจุดเก้า เซนค่ะ ไซส์ขณะนี้อยู่ที่ไซส์ ห้าสิบห้า นะคะ บริการเพิ่มลดให้ฟรี สาม เบอร์ เกินจาก สาม เบอร์พี่ๆชำระเบอร์ละ ห้ ห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะเราส่งต่อราคาพิเศษพิเศษให้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีใบรับรองพลอยแถมให้อีกหนึ่งเล่มค่ะ ในส่วนของใบรับรองพลอยเนี่ยเราทำใบ cer ตรงส่วนของมรกตไว้นะคะ เพราะว่าให้พี่ๆมั่นใจว่ามรกตที่มันเนื้อเคลียร์แบบนี้นะคะ มันเป็นพลอยแท้นะคะ บรรทัดแรกเขาจะเขียนไว้เลยนะคะ เป็น natural emerald เราสคริปต์มาตรงสีเห็นไหมคะ ระบุว่าสี green comment minor หมายความว่ามีน้ำมันธรรมชาติอยู่ในเนื้อพลอยนะคะ และ origin เป็นถิ่นกำเนิดจากแซมเบียค่ะ ทั้งหมด gemstone มีด้วยกัน สี่ เม็ด แกะชั่งแล้วอยู่ที่หนึ่งกะรัตเก้าสิบสี่ สตางค์นะคะ โดยระบุไว้อยู่ในหน้าใบ cer เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบชิ้นนี้รักชิ้นนี้ก็รีบมาเก็บไปดูแลกันให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราดูสีแดงตัดเขียวไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อเป็นสีน้ำเงินตัดเหลืองกันบ้างอ่ะให้มัน contrast ให้มันแบบว่า opposite กันสุดๆไปเลยนะคะ detail ของแหวนวงนี้นะคะ แตกต่างจากแหวนวงตะกี้พอสมควรเลยในเรื่องของ shape พลอย และในเรื่องของความอลังการอ่ะฉะนั้นวงนี้ใครชอบความอลังการ ใหญ่ๆนะคะ ใครถูกโฉลกกับทั้งสีน้ำเงินทั้งสีเหลืองมาดูวงนี้ให้ดีนะ คุ้มมาก รายการนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้นะ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้มากถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือนพื้นตัวเรือนเนี่ยเป็นสีทองขาวแท้ๆนะคะ น้ำหนักทองมากถึง สิบจุดแปดสอง กรัม นอกจากในเรื่องของดีไซน์แล้วพี่ๆมองโฟกัสเข้าไปในเนื้อพลอยให้ดีค่ะ พลอยมีความใสและมีความกระจ่างนะคะ ทั้งสองชนิดไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินอ่ะน้ำเงินก็ดูเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่ค่ะ สีเหลืองก็เป็นสีทองสุกๆเลยนะคะ บวกกับดีไซน์ที่เรียบหรูดู high เรียบหรูดูแพง ชิ้นนี้มีเพชรประดับอยู่ด้วยกัน สี่สิบ เม็ด พี่ๆจะเห็นว่าเหลี่ยมของเพชรเนี่ยค่อนข้างกลม กลมมากแหละไม่ใช่ค่อนข้างกลม มันถึงดู filing เพชรกระจุยกระจายแบบนี้นะคะ คุณภาพเพชรไปไกลเลยค่ะ ขาวถึงน้ำ เก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปริมาณเพชรนะคะที่เราตีกันกดๆไว้อยู่ที่ประมาณสองกะรัตสิบสอง สตางค์ค่ะ ในส่วนของสีเหลืองนะคะ จะเป็นพลอยบุษราคัมที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่บ้านเรานะคะ บริเวณบ่อบางกระจะจังหวัดจันทบุรีค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ไซส์ของเขาจะอยู่ที่สองกะรัตเจ็ดสิบสอง สตางค์ และสีน้ำเงินค่ะ เป็นไพลินที่มีความสวยงามนะคะ ถิ่นกำเนิดของน้องเขาอยู่ที่มาดากัสการ์นั่นเองนะคะ งดงามเอาเรื่องอยู่เนาะ สวยงามเห็นไหมคะ สองด้านจะเป็นสองก้านแยกบิดเกี่ยวแบบนี้นะคะ ความยาวหน้าแหวนนะคะ มีระยะอยู่ที่ สองจุดแปด เซนค่ะ ขณะนี้ไซส์แหวนมากับไซส์ ห้าสิบสอง ทำไซส์เพิ่มและลดฟรี สาม เบอร์ค่ะ เกินจาก สาม เบอร์ รบกวนพี่ๆชำระเพิ่มเบอร์ละ แปดร้อย บาทนะคะ ขณะนี้สินค้าคือไม่ได้ขัดล้างนะคะ แทบจะทุกวงเลยไม่ได้ทำการขัดล้างไว้รอพี่ๆแจ้งไซส์ก่อนนะคะ แล้วค่อยทำทีเดียวเลย จะได้ไม่เสียน้ำหนักทองเยอะเกินไปค่ะอ่าทีนี้เรามาดูหน้าใบ cer กันบ้างจากสถาบัน ไอ จี เอ ค่ะ ตัวบนตัวใหญ่ๆ เขียนชัดเจนว่า Natural Sapphire ค่ะ แน่นอนทั้ง สอง เม็ดนี้เป็นพลอย sapphire หนึ่งในตระกูลของคอรันดัมนะคะ มีความแข็งอยู่ที่ เก้า Mohs scale ค่ะ ใบ cer เล่มนี้ทำในส่วนของสีเหลืองไว้ พี่ๆอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่าในส่วนของ color เขียนว่า yellow ค่ะ ส่วน comment เป็นตัว H แล้ววงเล็บว่า บี อี นะคะ เป็นการเผานะคะที่ใส่แบริเลียมนะคะ ในส่วนของ origin นะคะ ก็เขียนชัดเจนว่าเป็นสยามอย่างที่หนูไอรินแจ้งไปตั้งแต่แรกแล้วว่าสยามสีเหลืองก็จะอยู่ที่บ่อบางกระจะนะคะ จังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ ในส่วนของเม็ดพลอยสีเหลืองน้ำหนักอยู่ที่สองกะรัตเจ็ดสิบสองสตางค์ค่ะ เอาละราคานะคะเบาๆเลยส่งต่ออยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งถ้าพี่ๆสังเกตดีๆว่าพลอยค่อนข้างใหญ่เพชรค่อนข้างเยอะนะคะ เฉลี่ยหัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณไม่ถึง ห้าหมื่น ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะคะ วงนี้ใครชอบแกนแกลนมารับกลับบ้านไปนะคะ ไม่ต้องไปซื้อถึงแสนปลายนะคะ เอาราคาไม่ถึงแสนไปใช้ดีกว่าเนาะ ทีนี้ค่ะเรามาดูรายการต่อไปกันเลยนะคะ ขยับมาเป็นสีเขียวแดงอีกหนึ่งรายการ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าเขียวกับสีแดงวันนี้วงนี้นะคะจะเป็นสีเขียวของหยกและทับทิมโมซัมบิกหลังเบี้ย ที่สำคัญคือดีไซน์เขาดีมาก เพราะว่าตัว shape พลอยอะค่ะ มันเป็นหยดน้ำและ shape พลอยที่เป็นหยดน้ำหลังเบี้ยตามท้องตลาดอัตราส่วนถ้าเทียบกับเม็ดกลมเนี่ยเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบรรดาพลอยหลังเบี้ยทั้งหมด ฉะนั้นเนี่ยเวลามันเป็นพลอยหลังเบี้ยที่มากับ shape ที่ไม่ใช่รูปไข่รูปกลมนะ มันถือว่าค่อนข้างมีน้อยในท้องตลาด แล้วบวกกับไซส์ของเขาใกล้เคียงกันหน้ากว้างใกล้เคียงกัน น้องสีชมพูกับน้องสีเขียวพอมารวมกันนะคะ ดีไซน์ออกมาได้ดีมากสำหรับคู่นี้อ่ะเรามาดูกันในกล้องนะคะ ถึงเนื้อในของเม็ดพลอยค่ะ ทั้งเพชร ทั้งพลอยสวยมากมาย ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่มีสไตล์ค่อนข้างที่จะ modern นะคะ ดูแล้วน่าจะใช้งานได้ยาวๆไม่เบื่อง่าย เพราะว่าถึงแม้จะ modern แต่ก็ยังมีความเรียบง่าย อะไรที่เรียบง่ายเนี่ยทำให้มันเบื่อยาก เปอร์เซ็นต์ทองค่ะ ตรวจได้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักมากถึง สิบเอ็ดจุดสองแปด กรัม เพชรประดับทั้งหมดทุกเม็ดตรงนี้จะเป็นน้ำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเป็น วี เอส จนถึง วี วี เอส นะคะ ปริมาณเพชรมีด้วยกัน แปดสิบสอง เม็ด น้ำหนักเราตีคร่าวๆไว้อยู่ที่หนึ่งกะรัตยี่สิบ สตางค์ค่ะ ดีไซน์ก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นสองก้านแยก ส่วนตัวพลอยนะคะจะหันตัวปลายนะคะเข้าหากัน ส่วนมนจะหันออก แล้วก็วางคู่ขนานกันแบบนี้ งานดูมีเสน่ห์มากทีเดียวนะคะ ในส่วนของสีแดงนะคะจะเป็นทับทิมจากบ่อโมซัมบิกค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามกะรัตนะคะ และส่วนสีเขียวจะเป็นหยกพม่าน้ำหนักอยู่ที่ สองกะรัตครึ่งค่ะ ใบ cer ค่ะ ระบุชัดเจนนะคะจากเล่มเลยนะคะ บรรทัดแรกจะเขียนว่า Natural Ruby นะคะ ใบรับรองพลอยก็เหมือนเดิมจากสถาบัน ไอ จี เอ ค่ะ ในส่วนของสีเป็นสีแดงอมชมพูค่ะ Pinkish Red Comment H วงเล็บสี่ นี่คือลักษณะการเผาใช้ความร้อนบวกการปรับปรุงคุณภาพในชนิดอื่นๆ เช่นการใส่ lead glass นะคะ หรือการเคลือบน้ำยาพลอยให้ดูเงางาม ในส่วนของ Origin ก็คือโมซัมบิกทางแอฟริกาค่ะ น้ำหนักของทับทิมอยู่ที่ประมาณ สามกะรัตนะคะ วงนี้เสนอราคาเบาๆเลยนะคะ เอาไป เจ็ดหมื่น นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คุ้มอย่างแรงอ่ะ ในส่วนของหยกนะคะ เม็ดหนึ่งก็หลายหมื่นแล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้พี่ๆได้ชิ้นนี้ไปเอลินเชื่อว่าประหยัดไปหลายหมื่นเลยเนาะนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูวงต่อไปกันบ้างค่ะ ขอเป็นหลังเบี้ยอีกสักหนึ่งรายการนะคะ แต่ว่าพลอยหลังเบี้ยวงต่อไปเนี่ยจะเป็นสีอะไร ลองเดา นี่ไง เป็นสีแดงกับน้ำเงินบ้างนะคะ เห็นไหมคะว่าทุกวงอ่ะมีเสน่ห์ของเขา ใช้สีที่ตรงกันข้ามโทนร้อนและโทนเย็นเอามา mix and match กันได้อย่างดีค่ะ และดีไซน์ของแต่ละชิ้นเนี่ยเรียกว่าลงตัวสุดๆไปทีเดียวนะคะ ตัวเรือนนะคะไอรินแจ้งก่อนว่าในส่วนของตัวเรือนเนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะเป็นสีทองแต่ชุบโรเดียมไว้นะคะ เลยทำให้ดูเหมือนงานทองขาว สวยงามนะคะ ชิ้นนี้ลวดลายรายละเอียดนะคะ ค่อนข้างมี detail เยอะ เปอร์เซ็นต์ทองตรวจได้ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักทอง สิบสองจุดสี่หก กรัม เพชรประดับทั้งหมดนะคะ มีด้วยกัน ห้าสิบห้า เม็ดค่ะ ซึ่งแต่ละเม็ดนะคะ มีความขาวอยู่ในสเกลน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ค่ะ ในเรื่องของความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส นะคะ น้ำหนักเพชรคร่าวๆนะคะ ตีกดๆไว้อยู่ที่ หนึ่งกะรัต และสุดท้ายค่ะ ในส่วนของพลอยทั้ง สอง เม็ด ชั่งน้ำหนักรวมไว้อยู่ที่ สิบสองกะรัต เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ แบ่งเป็นทับทิม หกกะรัต สี่สิบ สตางค์ และไพลิน หกกะรัต สามสิบห้า สตางค์ สวยงามนะคะ พี่ๆจะเห็นว่าเป็นพลอยหลังเบี้ยนะคะ ที่มีความใสและเป็นพลอยที่มีเม็ดสีเสมอเท่ากันทั้งทั้งสองเม็ดนะคะ พวกนี้เป็นพลอยเผาใหม่ยุคแรกๆ การปรับปรุงคุณภาพมีบ้าง แต่ว่าไม่มากนักนะคะ ไม่เหมือนปัจจุบันที่ปรับปรุงคุณภาพแบบเต็มสเกล เต็มคาราเบล <laughs> ใช้คำนี้ ความยาวหน้าแหวนก็คือ สาม เซนค่ะ ไซส์แหวนมากับไซส์ ห้าสิบสาม นะคะ ทำไซส์เพิ่มลดฟรี สาม เบอร์ เกินจาก สาม เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ หกร้อย บาทค่ะ ราคาเพียง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะราคาดีๆแบบนี้รีบเลยนะคะ เรามาดูใบรับรองพลอยกันบ้างนะคะ จากสถาบัน ไอ จี เอ ค่ะ ตัวนี้เรา random ทำที่พลอยสีแดงหรือทับทิมนะคะ บรรทัดแรกเขียนชัดเจนว่าเป็น natural ruby ค่ะ สคริปต์มาที่คอมเมนต์เลยแล้วกันนะคะ เขียนว่า H แล้วก็วงเล็บสี่ก็เป็นการเผาที่มีการปรับปรุงคุณภาพนะคะ Origin ก็อยู่ที่บ่อโมซัมบิกของทางโซนแอฟริกาค่ะ ส่วนไซส์พลอยจะอยู่ที่ หกกะรัต สี่สิบ สตางค์และความสวยเวลาขึ้นนิ้วก็เป็นเยี่ยงนี้เองนะคะ ชิ้นนี้พี่ๆสามารถนำไป matching นะคะ กับเครื่องประดับที่มีสีน้ำเงินก็ได้หรือสีแดงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องประดับที่มีสองสีพี่ๆบางท่านนะ เป็นคนแบบว่าชอบอะไรที่ไม่ซ้ำใคร ใส่แหวนแบบนี้ต่างหูข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงินต่างหูข้างหนึ่งเป็นสีแดงก็ย่อมได้นะคะ สไตล์ใครสไตล์มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ความชอบล้วนๆค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่วงสุดท้ายแล้วนะ วงสุดท้ายก็คือน้องคนสวยของเราวงนี้ค่ะ วงนี้เป็นวงเดียวนะคะที่หนูไอรินนะคะยังไม่ได้ทำใบรับรองพลอยนะคะแต่ว่าเราการันตีให้ว่าพลอยที่นำมาเนี่ยเป็นพลอยแท้พลอยธรรมชาติทั้งหมดนะคะจะมีใบรับรองพลอยให้ทีหลังเนาะทีนี้เรามาโฟกัสกันในเรื่องของแหวนวงนี้ก่อนว่าจะสวยงามแค่ไหนวงนี้ที่เราหยิบมาเป็นวงสุดท้ายนะคะเพราะเรามองว่าส่วนตัวคุ้มมากๆเลยพี่ๆลองดูว่าคุ้มจริงหรือเปล่านะคะเป็นสีเหลืองของบ่อบางกระจะนะคะบุษราคำค่ะส่วนสีแดงจะเป็นของบ่อโมซัมบิกนะคะทางแอฟริกาค่ะในเรื่องของ detail เรื่องของแบบนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะอีกทั้งตัวเม็ดพลอยออกมาเป็นทรงเม็ดกลมๆซึ่งส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเจอพลอยที่แบบเจียระไนออกมาเป็นเม็ดกลมเท่าไหร่เนาะเราจะเจอกันในรูปของ oval cut นะคะในรูปของ step oval บ้างนะคะหรือว่าเป็น cushion เป็นหยดน้ำกลมไปเลยเนี่ยน้อยนะคะในส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองชิ้นนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะน้ำหนักทองมากถึง สิบสองจุดเก้าเจ็ด กรัมปริมาณเพชรนะคะมีด้วยกันทั้งหมด สามสิบแปด เม็ดค่ะเราตีกดๆไว้ดีกว่าเนาะว่าเพชรอยู่ที่ประมาณหนึ่งกะรัตหกสิบสตางค์ค่ะแต่จริงๆแหวนวงนี้ถูกเคลมมาอยู่ที่ประมาณร่วมๆใกล้ๆจะสองกะรัตเลยนะคะหนูไอรินตีกดไว้อยู่ที่หนึ่งกะรัตหกสิบเท่านั้นนะคะในส่วนของสีเพชรค่ะแหวนวงนี้มากับน้ำ เก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณภาพความสะอาดอยู่ในช่วง วี เอส สวยๆนะคะในส่วนของทับทิมแกะช่างเรียบร้อยแล้วค่ะมีน้ำหนักมากถึงสองกะรัตหกสิบสตางค์ค่ะและในส่วนของบุษราคำเม็ดนี้น้ำหนักสองกะรัตสี่สิบเก้าสตางค์ค่ะพี่ๆสังเกตให้ดีนะคะว่าทั้งส่วนของบุษราคำและในส่วนของทับทิมค่ะมีเชฟที่ใกล้เคียงกันนะคะมีความสวยงามของเม็ดสีที่ดีมีความระยิบระยับมากนะคะให้ดูด้านหลังพลอยมีสภาพสมบูรณ์ค่ะไม่มีบุบบิ่นแตกร้าววงนี้ค่อนข้างจะเป็นแหวนที่แข็งแรงแน่นหนามากๆนะคะเดี๋ยวหนูไอรินจะส่งทำใบ cer ให้หนึ่งเล่ม random พี่ๆเลือกเอาว่าจะทำ cer ที่เม็ดไหนนะคะไซส์แหวนวงนี้นะคะมากับไซส์ห้าสิบสามครึ่งและความยาวหน้าแหวนวงนี้มากถึง สองจุดเก้า เซนค่ะ side view จะเป็นเช่นนี้นะคะเป็นการชูพลอยเม็ดยอดและล้อมเพชรนะคะกดต่ำลงมาและบวกกับก้านบิดนี่เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะทันสมัยมากๆค่ะส่งต่อราคาพิเศษนะคะวงสุดท้ายเอาไปเพียง เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเห็นไหมคะที่หนูไอรินบอกว่าคุ้มนี่คุ้มจริงๆอ่ะเมื่อกี้ลืมแจ้งไปว่าไซส์แหวนมากับไซส์ห้าสิบสามครึ่งเนาะเราทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรีสามเบอร์แต่หากเกินจากสามเบอร์พี่ๆต้องชำระเบอร์ละแปดร้อยนะคะเพราะก้านแหวนท้องแหวนเนี่ยเราคิดตามจริงหนาเท่าไหร่ก็คิดตามนั้นเลยนะคะวันนี้ครบถ้วนแล้วครบจริงๆเจ็ดรายการแล้วก็ทุกวงเนี่ยสวยไม่แพ้กันน้องเขาไม่ยอมกันเลยอะวงไหนจะสวยกว่าใครเป็นไม่ได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ๆก็ลองเลือกดูนะคะว่าใครถูกใจวงไหนชอบสีอะไรใครถูกโฉลกกับสีไหนอยากจะใช้แบบใดค่ะเลือกเอาตามสบายเลยนะคะฉะนั้นวันนี้ไอรินต้องขอตัวไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก่อนจากกันค่ะถ้าพี่ๆต้องการนะคะทราบนะคะข้อมูลข่าวสารดีๆสินค้าหลุดจำนำสวยๆอัปเดตกันแบบเรียลไทม์นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe ไว้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ